ทางด่วนฉลองรัชนะคะ เบิ่งดูพี่น้องรถติดคักอีหลี โมงนี่ประมาณ6 โมงกว่าที่ตกรถติดมากทางไหนก็ติดหมดนะคะ เพราะว่าทางด่วนรถยังติดเลยเนาะติดมากเลยค่ะก็เลยถ่ายบรรยากาศ วิวสวยๆถ่ายวิวสวยๆมาให้ดูนะคะเพื่อนๆบนทางด่วนนะคะเนาะ เลยค่ะ ถ้าฝนตกนี่ยิ่งหนักนะคะดีนะฝนไม่ตกตอนเย็น แต่ก็ครึ้มๆอยู่เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆขยับได้เรื่อยๆนิดๆหน่อยๆนะคะเพื่อนๆ ก็เลยเห็นภาพบรรยากาศสวยอยู่นะคะ กำลังจะมืดนะกำลังจะมืดแล้ว แต่ไม่ไปไหนมาไหนเลยฝนตกเอ้ยไม่ใช่ไอ้รถติดมาก คนมากๆเลยค่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย คนมากๆเลยค่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ถ่ายมาแล้วเราก็ต้องมาถ่ายตึกถ่ายอะไรมั่งนะคะบรรยากาศสวยๆมาให้เพื่อนๆดูค่ะ ถ้าตอนเย็นวันศุกร์รถติดมากทำต้องถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูค่ะ ถ่ายตรงนู้นตรงนี้ตรงถ่ายตึกไปด้วยนะคะนะ ถ่ายต้นไม้ข้างนอกก็เพื่อนๆติดมากมากมากที่สุดเลยแหละ คักติดแน่เนาะค่ะเนาะ เวลารถติดนี่โอ้เมื่อยขนาดไหนนะคะ ค่อยๆไปเนาะค่ะ เพื่อนๆ เบิ่งค่ะเบิ่งดูรถติดแฮงอีหลี ไปไสมาไสแนวนี้เนาะ ค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆไป ช่วงนี้ติดขยับได้เรื่อยๆนิดๆหน่อยๆนะคะเพื่อนๆ ก็เลยเห็นภาพบรรยากาศสวยอยู่นะคะ ทางด่วนฉลองรัชนะคะ เบิ่งดูพี่น้องรถติดคักอีหลี โมงนี่ประมาณ6 โมงกว่าที่ตกรถติดมาก ไปรถทางไหนก็ติดหมดนะคะ เพราะว่าทางด่วนรถยังติดเลยเนาะบางบัวทองค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากรับชมคลิปน้องน้อยคนหล่อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปเลยค่ะ ถ้าฝนตกนี่ยิ่งหนักนะคะดีนะฝนไม่ตกตอนเย็น แต่ก็ครึ้มๆอยู่เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ ก็เลยถ่ายเก็บบรรยากาศมาฝากเนาะค่ะมาให้เพื่อนๆดูว่าเลยค่ะ ถ้าฝนตกนี่ยิ่งหนักนะคะดีนะฝนไม่ตกตอนเย็น แต่ก็ครึ้มๆอยู่เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ เบิ่งค่ะเบิ่งดูรถติดแฮงอีหลี ไปไสมาไสแนวนี้เนาะ เบิ่งค่ะเบิ่งดูรถติดแฮงอีหลี ไปไสมาไสแนวนี้เนาะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย แต่ไม่ให้ดู ขับรถบนท้องถนนก็ต้องถ่ายบนถนนนี่แหละให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะเนาะ กำลังมุ่งหน้า เข้าถ่ายมาแล้วเราก็ต้องมาถ่ายตึกถ่ายอะไรมั่งนะคะบรรยากาศสวยๆมาให้เพื่อนๆดูค่ะ มาตอนเย็นวันศุกร์รถติดมาก เพราะว่าทางด่วนรถยังติดเลยเนาะ เพราะว่าทางด่วนรถยังติดเลยเนาะ เวลารถติดนี่โอ้เมื่อยขนาดไหนนะคะ ค่อยๆไปเนาะค่ะ เพื่อนๆ ก็เลยถ่ายเก็บบรรยากาศมาฝากเนาะค่ะมาให้เพื่อนๆดูว่า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาถึงทางด่วนแล้วก็รถติดมากเลยค่ะ เพื่อนๆ รถติด ก็เลยถ่ายเก็บบรรยากาศมาฝากเนาะค่ะมาให้เพื่อนๆดูว่า ไปรถมากเลยค่ะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศ วิวสวยๆถ่ายวิวสวยๆมาให้ดูนะคะเพื่อนๆบนทางด่วนนะคะเนาะ เพื่อนๆติดมากมากมากที่สุดเลยแหละ คักติดแน่เนาะค่ะเนาะ มากเลยค่ะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศ วิวสวยๆถ่ายวิวสวยๆมาให้ดูนะคะเพื่อนๆบนทางด่วนนะคะเนาะ กลับ ไม่ได้พักเลยนะคะเพื่อนๆ รถติดมากเลยจ้ะ ไปกลับพัทยา สุดยอดเลยค่ะ ไปแล้วก็นี่ค่ะ วันศุกร์รถติดนะคะเนาะ ไปไหนก็ติดค่ะรถ ฝากรับชมคลิปด้วยนะไม่ให้ดู ขับรถบนท้องถนนก็ต้องถ่ายบนถนนนี่แหละให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะเนาะ กำลังมุ่งหน้า เข้าไปค่ะ วันศุกร์รถติดนะคะเนาะ ไปไหนก็ติดค่ะรถ ฝากรับชมคลิปด้วยนะขยับได้เรื่อยๆนิดๆหน่อยๆนะคะเพื่อนๆ ก็เลยเห็นภาพบรรยากาศสวยอยู่นะคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาถึงทางด่วนแล้วก็รถติดมากเลยค่ะ เพื่อนๆรถติด ก็เลยถ่ายเก็บบรรยากาศมาฝากเนาะค่ะมาให้เพื่อนๆดูว่า เบิ่งค่ะเบิ่งดูรถติดแฮงอีหลี ไปไสมาไสแนวนี้เนาะ มากเลยค่ะก็เลยถ่ายบรรยากาศ วิวสวยๆถ่ายวิวสวยๆมาให้ดูนะคะเพื่อนๆบนทางด่วนนะคะเนาะ ค่ะเพื่อนๆเนาะค่ะ รับชมคลิปด้วยค่ะไม่รู้จะถ่ายอะไร ไปรถจ้า ไปเรื่อยๆ นั่งในรถไม่มีอะไรถ่ายจ้า6 โมงเย็นเนาะค่ะ รถติดในทางด่วนนี่แหละค่ะคนที่รถติดมากเลยจ้า เพื่อนๆค่ะเพื่อนๆเนาะค่ะ รับชมคลิปด้วยค่ะไม่รู้จะถ่ายอะไรทางไหนก็ติดหมดเนาะค่ะ ทางไหนก็ติดหมดเนาะค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาถึงทางด่วนแล้วก็รถติดมากเลยค่ะ เพื่อนๆรถติดกลับ ไม่ได้พักเลยนะคะเพื่อนๆ รถติดมากเลยจ้า ก็เลยถ่ายเก็บบรรยากาศมาฝากเนาะค่ะมาให้เพื่อนๆดูว่า ไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆไป ช่วงนี้ติดเพื่อนๆติดมากมากมากที่สุดเลยแหละ ติดคักติดแน่เนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆติดมากมากมากที่สุดเลยแหละ ติดคักติดแน่เนาะค่ะเนาะ ขยับได้เรื่อยๆนิดๆหน่อยๆนะคะเพื่อนๆ ก็เลยเห็นภาพบรรยากาศสวยอยู่นะคะกลับ ไม่ได้พักเลยนะคะเพื่อนๆรถติดมากเลยจ้าถ่ายมาแล้วเราก็ต้องมาถ่ายตึกถ่ายอะไรมั่งนะคะบรรยากาศสวยๆมาให้เพื่อนๆดูค่ะ ตอนเย็นวันศุกร์รถติดมากทำก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูค่ะ ถ่ายตรงนู้นตรงนี้ตรงถ่ายตึกไปด้วยแล้วกันนะ ถ่ายต้นไม้ข้างนอกก็ติดหมดทุกที่เลยนะคะเพื่อนๆดูดิ ถ่ายภาพสวยๆบนทางด่วนมาฝากเพื่อนๆนะคะค่ะเพื่อนๆเนาะค่ะ รับชมคลิปด้วยค่ะไม่รู้จะถ่ายอะไรจ้า6 โมงเย็นนะคะ รถติดในทางด่วนนี่แหละค่ะคนมีรถติดมากเลยจ้า เพื่อนๆ บางบัวทองค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะฝากรับชมคลิปน้องน้อยคนหล่อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปขยับได้เรื่อยๆนิดๆหน่อยๆนะคะเพื่อนๆ